Let it rain. Let me talk to her. Come on. Shawty got the apple bottom jeans.
บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้ว กับการวางแนวทางฮานอยประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 65นะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีพี่น้อง FC ขาประจำแล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับเนาะแล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆสมาชิกครอบครัวบ่าวทีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมเนาะอ่ะมาเจอกับบ่าวทีอีกแล้วครับก่อนอื่นบ่าวทีก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้นะครับเนาะ เจาะไม่เข้านะครับ2ตัว3ตัวนะครับเนาะก็หลุดไปนะครับเนาะอ่ะก็ขอโทษขออภัยพี่น้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเมื่อวานก็ยังถือว่าเดินดีนะครับเนาะถ้าเกิดพี่น้อง นำชุดเด่นไปวิ่งไปรูดก็จะโชคดีไปนะครับเนาะทั้ง3นอยเลยนะครับเนาะทั้งนอยพิเศษและก็นอยปกติและก็นอย VIP นะครับเนาะ6กับ4ก็มานะครับสำหรับเมื่อวานนะถ้าเกิดพี่คนไหนนะครับผมเนาะนำ4ไปวิ่งไปรูดนะครับเนาะเมื่อวานก็จะปังๆไปนะครับเนาะเพราะว่า4มาทั้ง3หน่อยเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็มาลุ้นกันต่อตามกันต่อนะครับเนาะมาลุ้นมาตามกันว่าจะเจาะ2ตัว3ตัวปังหรือเปล่านะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะก่อนอื่นมาที่ขอย้ำกับพี่น้องๆอยู่เสมอนะครับนี่เป็นเพียงการคำนวณจากสูตรนะครับเนาะแนวทางอาจจะมีเข้าไม่หลุดนะครับพี่ๆน้องก็ต้องพิจารณาแนวทางกันให้ดีอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดสินใจนะครับผมเนาะ ฝากพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะ ทุกๆแนวทางก็ทำเต็มที่นะครับผมเนาะสำหรับแนวทางของบ่าวทีนะครับผมเนาะเมื่อวานลายยายห้างนะครับบ่าวทีขอนำพาพี่ๆน้องๆลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 65นะครับเนาะ มาเริ่มต้นกันที่ผู้ที่จะนำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันก่อนนะครับเนาะสำหรับชุดเด่น2ตัวนะครับผม9 6นะครับเนาะสำหรับผู้ที่จะนำแนวทางไปวิ่งไปรูดนะครับเนาะถ้าชอบก็ตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ สำหรับชุดเด่น2ตัวนะครับผมเนาะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับเนาะ ชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับมีทั้งหมด6ชุดนะครับมี 95 96 97 60 61 62นะครับเนาะบ่าวทีเน้นให้นะครับเนาะ96กับ60นะครับเนาะสำหรับชุดจับคู่เด่นนะพี่ๆน้องชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับชุด3ตัวเด่นนะครับมีทั้งหมด3ชุดนะครับ มี966 960แล้วก็162นะครับเนาะ สำหรับชุด3ตัวเด่นนะพี่ๆน้องชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะสำหรับชุด3ตัวเด่นนะครับผมเนาะทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันที่ 10 กรกฎาคม65นะครับเนาะจะได้ก็ขอให้มาเจาะตรงๆ2ตัว3ตัวไปเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะจะได้เฮงๆรวยๆปังๆกันไปนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมเนาะบ่าวทีก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับเนาะและก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆจากพี่ๆน้องๆนะครับผมเนาะบ่าวทีขอขอบคุณพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันและกันนะครับผมเนาะ ว่าจะใดบ่เหมาะบ่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใดบ่าวทีก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันและกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวทีขอลาไปก่อนนะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับเนาะสวัสดีครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ